วิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ที่ผ่านมานั้นได้ร่วมพัฒนาหลักสูตรแบบบูรณาการกับหลายฝ่ายค่ะ หนึ่งในหน่วยงานสำคัญก็คือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า depa โดย depa และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาได้ร่วมมือกัน จัดตั้งสถาบันพัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัลเพื่อ EEC หรือ Digital Academy Thailand เพื่อพัฒนาแรงงานขั้นสูงด้านดิจิทัลค่ะ สร้างบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้าน AI และ Data Science เข้าสู่อุตสาหกรรมดิจิทัล พัฒนาความรู้ขั้นพื้นฐานและความรู้ขั้นสูง เพื่อให้สามารถทำงานกับเครื่องมือประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูงได้ ซึ่ง AI และ Data Science นี้จะสามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมขั้นสูงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้อีก เช่น IoT Internet of Things Robotics แล้วก็ยังต้องมีการสร้างผู้เชี่ยวชาญที่สามารถดึงความสามารถของ AI และ Data Science มาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ ๆ ในพื้นที่ EEC นำไปสู่การยกระดับแรงงานในพื้นที่ โดยการฝึกอบรมระยะสั้นเพื่อปรับทักษะ ในหลักสูตรที่ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมดิจิทัลสำหรับหลักสูตรของสถาบันพัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัลเพื่อ EEC หรือว่า Digital Academy Thailand ที่มหาวิทยาลัยพัฒนาร่วมกันกับ depa นั้น มี 3 หลักสูตรด้วยกัน 1 ก็คือหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือ Data Science ซึ่งจะประกอบไปด้วย 11 หลักสูตรย่อย หลักสูตรละ 30 ชั่วโมง แบ่งออกเป็น 3 ระดับค่ะ คือ Basic Intensive แล้วก็ Advanced อย่าง Basic ก็จะเริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักก่อนเลยว่า Data Science คืออะไร รวมไปถึงการวิเคราะห์และ Visualize Data ด้วย ส่วนระดับ Intensive ไปจนถึง Advanced มีหลายอย่างน่าสนใจ เช่นหลักสูตร Explore Data with Code Apply Math and Statistics to Data Analysis Plan and Conduct Data Studies หรือ Build Machine Learning Models เป็นต้นค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 2 ก็คือหลักสูตรด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า Artificial Intelligence ประกอบด้วย 10 หลักสูตร หลักสูตรละ 30 ชั่วโมง มี 3 ระดับค่ะ คือ Basic Intensive และ Advanced เช่นเดียวกัน ตัวอย่างหลักสูตรเช่น Data Science Essentials Build Machine Learning Models Build Deep Learning Models Develop Apply AI Solutions เป็นต้นค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 3 ก็คือหลักสูตรด้านอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง หรือว่า Internet of Things ประกอบด้วย 8 หลักสูตร หลักสูตรละ 30 ชั่วโมง มี 3 ระดับเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างหลักสูตรเช่น Analyze and Store IoT Data Visualize and Interpret IoT Data Evaluate and Design an IoT Solution เป็นต้นค่ะ
With Digital Academy Thailand.